มารู้จักหุ้น IONQ ใน หนึ่ง นาที ผู้นำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่กำลังมาแรงในตลาดหุ้นอเมริกา IonQ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบห้า โดยศาสตราจารย์คริส มอนโร และจุงซังคิม เพื่อพัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัม สถาปัตยกรรม Trapped Ion ที่แม่นยำสูง IonQ สร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมเพื่อแก้ปัญหาที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทั่วไปไม่สามารถทำได้ พร้อมให้บริการผ่านคลาวด์ ราคาหุ้น IonQ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ Market Cap กว่า ยี่สิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ และปีนี้ขึ้นมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หุ้นปันผล ผลงานล่าสุด IonQ โชว์ demo ร่วมกับ ANSYS ใช้ควอนตัมคำนวณอุปกรณ์การแพทย์ได้เร็วกว่าแบบคลาสสิกถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์พัฒนาการสำคัญ IonQ เดินหน้าพัฒนา Roadmap จากเครื่อง เอ คิว สามสิบหก ไปสู่ เอ คิว หกสิบสี่ ที่ชื่อว่า Tempo ในปี สองพันยี่สิบห้า และเป้าหมายใหญ่คือ เอ คิว สองห้าหก ข่าวล่าสุด IonQ ซื้อ Oxford Ionics และ Vector Atomics เพื่อขยายจากคอมพิวเตอร์ไปสู่เทคโนโลยีควอนตัม Networking และ Sensing จุดแข็งของ IonQ คือเทคโนโลยีที่แม่นยำและพันธมิตรจริงในอุตสาหกรรม แต่ก็ยังมีความเสี่ยงจากการขาดทุนและการแข่งขันที่ดุเดือด สรุปแล้ว IonQ เป็นหุ้นเทคโนโลยีควอนตัมที่มีศักยภาพสูง แต่ก็ยังมีความเสี่ยงสูงเช่นกัน อย่าลืมครับ การลงทุนต้องมีสติ ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับ